Apple จะเปิดตัว iPhone 16 และ iPhone 16 Pro เมื่อไหร่ ซัพพลายเออร์ของ Apple เร่งผลิตจอแสดงผล iPhone 16 Series เพื่อให้ทันเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ เกาหลีใต้อาจอยู่กลุ่มแรกที่ iPhone 16 วางจำหน่าย คาดเปิดตัววันที่ 10 กันยายนนี้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple จะเปิดตัว iPhone 16 และ iPhone 16 Pro เมื่อไหร่ แม้ในตอนนี้จะยังเร็วเกินไปที่จะแน่ใจได้ว่า Apple จะเปิดตัว iPhone 16 Series เมื่อไหร่ในเดือนหน้า แต่หากให้คาดเดาหรือประมาณช่วงที่น่าจะเกิดขึ้น ก็คงจะเป็นช่วงวันอังคารที่ 10 กันยายนนี้ จากการเปรียบเทียบระยะเวลาในการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเหล่าสาวกน่าจะพอได้เห็นฟีเจอร์ หรือการทำงานด้วย AI บางตัวบ้างแล้วในวันเปิดตัว iPhone 16 แต่ AI บางตัวก็อาจถูกประกาศหลังจากนั้นอีก แต่เมื่อทางแหล่งข่าวได้ลองถามวันเปิดตัวของ Apple กับ AI ก็มักจะบอกว่าเป็นวันที่ 6 หรือ 12 กันยายน แต่หากเป็นการคาดคะเนจากเหล่าสาวกเองก็คงเป็นวันไหนก็ได้ที่ Apple ต้องการ และมีแนวโน้มว่าอาจยึดช่วงวันและเวลาที่ใกล้เคียงกับปีก่อนหน้าครับ โดย iPhone รุ่นใหม่แต่ละรุ่นมักจะเปิดตัวเครื่องแรกของเดือนกันยายน ยกเว้น iPhone 12 ที่เปิดตัววันที่ 13 ตุลาคม เนื่องจากเกิดความล่าช้าเพราะโควิดระบาด แต่หากย้อนกลับไปปี 2011 ก็มี iPhone 4S เช่นกันที่เปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมด้วย ส่วนการเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนล่าสุดก็คือวันที่ 14 กันยายน 2021 ที่เปิดตัว iPhone 13 นั่นเอง ซึ่งหากนำมาคาดคะเนในปีนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่า Apple จะเปิดตัวในช่วงวันที่ 3 กันยายน หรือวันที่ 10 กันยายนด้วย ซึ่งถ้าหากเปิดตัวช่วงต้นเดือนกันยายนจริง ก็คาดว่าจะจัดส่งอุปกรณ์ได้หลายล้านเครื่อง และความต้องการของผู้บริโภคก็น่าจะเพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลหรือวันหยุดสิ้นปีครับ และหาก iPhone 16 จะเปิดตัวในวันอังคารที่ 10 กันยายน 2024 ก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าจะสามารถพรีออเดอร์ได้ในวันศุกร์ด้วย ที่มา Apple Insider และมีอีกหนึ่งรายงาน ซัพพลายเออร์ของ Apple เร่งผลิตจอแสดงผล iPhone 16 Series เพื่อให้ทันเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ Samsung Display และ LG Display ซัพพลายเออร์หลักของ Apple ที่ได้รับหน้าที่จัดหาจอแสดงผล เริ่มผลิตจอแสดงผลสำหรับ iPhone 16 Series ตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และเร่งการผลิตให้เพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนที่แล้ว จึงมั่นใจได้ว่ากำหนดเปิดตัว iPhone 16 รุ่นใหม่อยู่ในกรอบเวลาปกติหรือในเดือนกันยายนนี้ แหล่งข่าวรายงานว่า Samsung Display ได้รับคำสั่งซื้อจอแสดงผล OLED ประมาณ 80 ล้านหน่วย เฉพาะในปี 2024 ขณะที่ LG Display คาดว่าจะได้รับคำสั่งซื้อประมาณ 43 ล้านหน่วย คาดว่าจำนวนแผง OLED ที่ผลิตออกมาในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 120 ล้านหน่วย ซึ่งสูงขึ้นประมาณ 30% ส่วนการผลิต iPhone 16 Series ในปี 2024 มีรายงานว่า Apple ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 90 ล้านเครื่อง รายงานก่อนหน้านี้อ้างว่า iPhone 16 และ iPhone 16 Plus ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดหน้าจอแสดงผล แต่ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max จะมีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้น iPhone 16 จะมีขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว iPhone 16 Plus จะมีขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว iPhone 16 Pro จะมีขนาดหน้าจอ 6.3 นิ้ว เพิ่มขึ้นจาก 6.1 นิ้ว iPhone 16 Pro Max จะมีขนาดหน้าจอ 6.9 นิ้ว เพิ่มขึ้นจาก 6.7 นิ้ว ที่มา MacRumors เกาหลีใต้อาจอยู่กลุ่มแรกที่ iPhone 16 วางจำหน่าย iPhone 16 เริ่มขยับ tier ขายเร็วขึ้นในบางประเทศ เพื่อทดแทนยอดขายที่หายไปจากจีน Apple เจอมรสุมหนักในตลาดประเทศจีน หลังการกลับมาของHUAWEIทำให้กระแสชาตินิยมเลือกใช้แบรนด์มือถือสัญชาติตัวเองเริ่มกลับมาจุดติดอีกครั้ง จนทำให้ยอดขาย iPhone 15 Series ลดลงอย่างมีนัยสำคัญในตลาดโลก ล่าสุด Apple ได้เริ่มมองหาตลาดใหม่ๆ ให้กับ iPhone 16 Series เพื่อทดแทนยอดขายที่หายไป โดยจะเริ่มขยับ tier ในบางประเทศ เพื่อเร่งวางจำหน่ายตัวเครื่องให้เร็วขึ้น Apple กำลังพิจารณาลุกตลาดเกาหลีให้หนักขึ้น หลังความต้องการ iPhone มีแนวโน้มที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างในปี 2023 ที่ผ่านมา ก็สามารถทำส่วนแบ่งการตลาดแบรนด์มือถือในเกาหลีใต้ได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์กว่า 25% แต่ยังทิ้งห่างเจ้าบ้านอย่าง Samsung ที่ครองส่วนแบ่งในบ้านเกิดถึง 73% อย่างไรก็ตาม Apple ยังมีจุดอ่อนในตลาดเกาหลีอยู่หนึ่งเรื่องคือ การวางจำหน่ายที่ช้ากว่าหลายๆประเทศ เพราะตามกฎของประเทศเกาหลีแล้ว หากจะนำมือถือไปขายในประเทศ จะต้องได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับกสทช.ในบ้านเราก่อน ซึ่งการขอรับรองได้จะต้องเปิดเผยข้อมูลบางอย่างของตัวเครื่องบนเว็บไซต์ของหน่วยงาน ดังนั้น iPhone ในเกาหลี จึงขายช้ากว่าประเทศอื่นๆในโลกเพื่อป้องกันข้อมูลตัวเครื่องหลุด แต่ในรอบนี้ Apple ได้ตั้งเป้าว่าจะขยับการวางจำหน่าย iPhone 16 ในเกาหลีใต้ ให้เป็นกลุ่มประเทศใน tier แรกๆ และตอนนี้ทาง Apple ก็กำลังคิดแผนว่าจะทำยังไงหาช่องทางลัดเพื่อข้ามขั้นตอนไปก่อน และวางจำหน่ายในเกาหลีใต้ให้เร็วที่สุดเพื่อกระตุ้นยอดขายให้ดีขึ้นในช่วงเปิดตัว ณ ปัจจุบัน Apple ได้หลุดจาก 5 อันดับแรกของสมาร์ทโฟนขายดีที่สุดในจีนในไตรมาสล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การรุกตลาดเกาหลีใต้ในครั้งนี้ น่าจะเข้ามาช่วยกอบกู้ยอดขาย iPhone 16 Series ที่มีแนวโน้มจะลดลงในตลาดโลกไปได้บ้าง ที่มา The Korea Times WCCF Tech Apple มีแผนพลิกโฉม Mac mini ครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นรุ่นที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ มาพร้อมกับชิป M4 และ M4 Pro อ้างอิงจากรายงานใหม่ล่าสุดของมาร์ค กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์ก Mac mini รุ่นใหม่จะได้รับการออกแบบใหม่หมด ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนับตั้งแต่ปี 2010 และทำให้ Mac mini กลายเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่สุดของ Apple Mac mini รุ่นใหม่ถูกลือว่าจะมีขนาดใกล้เคียงกับ Apple TV แต่สูงกว่าเล็กน้อย ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิม มีความสูงประมาณ 1.4 นิ้ว และแหล่งข่าววงในอ้างว่า Mac mini รุ่นใหม่ดูเหมือน iPad Pro ในกล่องเล็กๆ Apple ยังถูกอ้างว่า มีการทดสอบ Mac mini รุ่นใหม่ที่มีพอร์ต USB-C ด้านหลังอย่างน้อย 3 พอร์ต รวมถึงช่องต่อไฟและ HDMI คาดว่า Mac mini รุ่นใหม่จะมีตัวเลือก 2 เวอร์ชันแตกต่างกันที่ชิปประมวลผลระหว่าง M4 และ M4 Pro แต่มีข่าวว่ารุ่นชิป M4 จะพร้อมวางจำหน่ายก่อน ส่วนรุ่นชิป M4 Pro มาเร็วที่สุดเดือนตุลาคม 2024 ที่มา MacRumors Apple อาจเก็บค่าบริการ Apple Intelligence ราว 700 บาทต่อเดือน นักวิเคราะห์เชื่อว่าในอนาคต Apple อาจคิดค่าบริการระบบอัจฉริยะส่วนบุคคล Apple Intelligence เดือนละ 20 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 700 บาท เนื่องจาก Apple ต้องการกระตุ้นการเติบโตของธุรกิจบริการที่ทำกำไรได้ดี นายชา รองประธานฝ่ายพันธมิตรและวิจัยของ Counterpoint Research กล่าวว่า การลงทุนในเทคโนโลยี AI มีค่าใช้จ่ายมหาศาล ดังนั้น Apple จำเป็นต้องส่งต่อต้นทุนไปยังผู้ใช้งาน ซึ่งเป็นไปได้ที่ Apple Intelligence จะมีการเรียกเก็บค่าบริการรายเดือน แบบเดียวกับการสมัครสมาชิก Apple One ซึ่งปัจจุบันมีค่าบริการ 19.95 ต่อเดือน นายชาคาดว่าค่าบริการ Apple Intelligence อาจอยู่ที่ประมาณ 10-20 ดอลลาร์สหรัฐ หรืออาจเป็นส่วนหนึ่งของ Apple One สำหรับฟีเจอร์ AI ระดับพรีเมียม ก่อนหน้านี้มาร์ก กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็เคยรายงานว่า Apple Intelligence อาจมีการเก็บเงินสำหรับบางฟีเจอร์ โดยต้องสมัครสมาชิกเพื่อใช้บริการแบบ iCloud Plus ที่มา CNBC และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ